สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน ไทยประกันชีวิต ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
ช่วงที่สี่สนับสนุนโดย Hilux Revo นะครับ พี่เอกนะครับมากับความฝันที่ว่าต้องการนำเงินรางวัลนั้นไปสร้างบ้านให้กับคุณตา และเป็นค่าอาหารกลางวันให้เด็กกำพร้าด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเขาด้วยครับ กับบทเพลงที่ชื่อว่ามาลัยน้ำใจครับ เชิญครับ
มามาสิ มาเป็นแฟนพี่เถิดมาแม่มา มามาสิมาเป็นแฟนพี่เธอมาแม่มาเร็วเร็วไวไวมารักกันใหม่อย่าได้ราหัวใจชายว่างขอเชิญรอยช้ำมานั่งตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียวของพี่ก็มา มาลายลอยวนเพลงร้องจนล้นคอชายมาลายน้ำใจของแฟนไปให้ล้นลามเรารักกันจริงจะทอดจะทิ้งลงก็ตามอย่าเพิ่งใจดำเป็นแฟนประจำเถิดหวานตา บ้านใกล้เรือนเคียงเคยฟังแต่เสียงชายครวญเคยชมชื่นชวนไม่น่ามาด่วนจะสัมผัสเอารักมาคืนแล้วไปรักคนอื่นทำไมกัน นาวาสวรรค์มารับจอมขวัญแล้วก็ ดา ลืมหนุ่มหน้ามนอย่าเพิ่งลืมคนขี้อายไอ้หนุ่มเมียนายพอไม่เมียแน่ชาติจะดีไม่ต้องทาสีก็คงแดงค่าตัวไม่แพงเพราะไม่เคยแข่งราคา เมียพี่มีชู้วงการเขารู้กันดีเขาไม่ปราณีนักร้องอย่างพี่บุญน้อยมัวร้องเพลงเพลินคู่รักเลยเหินลมลอยพี่ซ้ำดำพลอยสงสารพี่หน่อยนะกา ดาว มามาสิมาเป็นแฟนพี่เธอมาแม่มาเร็วเร็วไวไวเอามารักกันใหม่อย่าได้ราหัวใจชายว่างขอเชิญรอยช้ำมานั่งตีลังกา มาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่ก็มา มาสิมาสิมาเป็นแฟนพี่ไม่มีขาดทุนยิ่งได้ใจบุญช่วยทำให้อุ่นหัวใจน่าชื่นตาบานถ้าแฟนสงสารพี่ชายหากพี่ดังอีกวันใดรีบมาให้ใจและไม้ตา โอเล่
ขอเสียงกรี๊ดดังๆกับพี่เอกอีกทีนะครับ ไปที่พี่บอลก่อนเลยครับ
คุณเอกครับ คุณร้องดีมาก
ครับผมขอบคุณ
ภาพรวมทั้งหมดโอ้โหคุณสนุกคุณทำให้ผมประทับใจคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่บอล
เยี่ยมครับ
ครับ
ครับ น้องเกรซครับ
มีความน่ารักอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ลูกเล่นถึงแม้ตาจะเล็กแต่ฉันก็สังเกตได้ว่าคุณกระพริบตาใช่ไหมชายตาไปเรื่อยเลย ลูกเล่นเยอะแล้วก็เวลาเต้นมีความเป็นเคป๊อปนะ
อืม
ดูผสมผสานกับลูกทุ่งได้ดูดูแล้วทำให้ดูแล้วไม่เบื่อ
ขอบคุณมากครับน้องเกรซครับ
ดีค่ะสนุกค่ะ
มาถึงหัวหน้าทีมครับ เชิญครับพี่เป็กกี้
เพลงที่ออกมาเมื่อสักครู่นี้คุณเอกหล่อและมีเสน่ห์มากกับพริบตาทีทีเสียดายอย่างเดียวอะซอยไม่ค่อยยับเท่าไหร่นะฮะนี่ถ้าซอยยับอีกนิดหนึ่งนะอุ้ยไม่ยกนะเอาพวงมาลัยรถคูโบต้ามาคล้องให้เลยอ่ะคุณจริงๆนะฮะสมจริงๆเลยอ่ะทำได้ดีมากสมกับเป็นหนุ่มแห่งนครสวรรค์เมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบรเพชรปลารสเด็ดปากน้ำโพค่ะคุณ
นี่ขอบคุณพี่เป็กกี้นะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าขอบคุณจริงๆที่มาสร้างสีสันนะฮะให้กับรายการของเราเอาละครับนี่คือพี่เอกนะคร
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ับและขอเรียนเชิญอีกทั้งสองท่านนะฮะนักสู้ฝันทั้งสองท่านนะครับมากลางเวทีเลยนะครับ
กติกาช่วงสุดท้ายของการแข่งขัน หัวหน้าทีมจะถูกเปลี่ยนบทบาทให้เป็นกรรมการตัดสิน เลือกผู้ชนะจากการแสดงที่ดีที่สุด ร้องดีที่สุด ซึ่งมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น แต่หากคะแนนของกรรมการไม่เป็นเอกฉันท์สิทธิการโหวตผู้ชนะจะตกไปอยู่ที่ผู้ชมทั้ง หนึ่งร้อย ท่าน ในสตูดิโอทันที
คราวนี้เป็นหน้าที่ของทั้งสามท่านแล้วว่าผู้ที่เหมาะสมจะคว้าเงินรางวัล สองหมื่น บาทในค่ำคืนนี้ไปสำหรับน้องเกรซคือ คุณ เปิดครับ น้องเกรซนะฮะเลือกน้องต้อนะครับเอาละฮะ เลือกน้องต้อนะครับ ทำไมครับถึงเลือกทีมตัวเอง
ไม่มีเหตุผลที่เราจะไม่เลือกคนที่ตั้งใจพยายาม และเป็นคนถ่อมเนื้อถ่อมตัว
ครับ
และเป็นคนสุภาพเกรซก็ขอเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าวันนี้จะชนะหรือไม่ชนะนะ เพราะว่าก็ถือว่าคุณทำได้เต็มที่แล้วค่ะ
ขอบคุณน้องเกรซมากๆนะครับ ต่อไปทีมของพี่บอลนะครับ วันนี้พี่บอล จะเลือกใครครับ ถ้าพี่บอลเลือกน้องต้อ นั่นหมายความว่าน้องต้อได้รับเงินรางวัล สองหมื่น บาทไปทันที นะครับ เปิดครับ พี่บอลเลือกน้องบอมแบมนะครับ เลือกทีมตัวเองเช่นเดียวกัน
ถูกต้องครับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าเขาตั้งใจถึงแม้เพลงนี้ จะยากและเหนื่อย เขาอาจจะมีปริ้นบ้างอะไรบ้าง
ครับ
แต่เขาทำด้วยความตั้งใจจริงๆครับ
ขอบคุณมากครับพี่บอลครับ เช่นกันครับตามกติกาถ้าพี่เป็กกี้เลือกน้องต้อหรือน้องบอมแบม นั่นหมายความว่าชนะไปทันทีคนใดก็คนหนึ่งนะฮะแต่ถ้าพี่เป็กกี้ เลือกพี่เอกแล้วก็สิทธิ์การตัดสินในค่ำคืนนี้จะตกเป็นของน้องๆทันทีเพราะฉะนั้นพี่เป็กกี้จะเลือกใครครับ เปิดครับ เลือกพี่เอกนะครับเอาละฮะ เพราะฉะนั้นการตัดสินไม่เป็นเอกฉันท์แน่นอนแต่ต้องถามพี่เป็กกี้นะครับเพราะอะไรฮะ
ที่เป๊กเลือกคุณเอกนะคะก็เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมน้องๆด้านข้างหลังเนี่ยได้เป็นคนตัดสินนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือเป๊กว่าทุกคนวันนี้เท่าเทียมในใจเป๊กนะคะขอให้โชคดีทั้งสามท่านเลยนะโดบังชิงกิของเป๊ก
เอาละฮะเพราะฉะนั้นสิทธิ์ ในการตัดสินในค่ำคืนนี้จะตกเป็นของน้องๆทันทีเพราะฉะนั้นสำหรับน้องๆนะครับที่คิดว่า นักสู้ฝันที่ควรจะได้รับเงินรางวัล สองหมื่น บาทไปในค่ำคืนนี้คือคุณ เปิดครับน้องแบมแบมนะครับ นั่นหมายความว่าแล้วน้องแบมแบมคว้าเงินรางวัล สองหมื่น บาทไปเลย และสำหรับพี่เอกและน้องต้อนะครับได้รับเงินรางวัลปลอบใจจากรายการของเราไปท่านละ ห้าพัน บาทครับ และวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับน้องๆจากโรงเรียนสุรศักดิ์วิทยาคมจากจังหวัดชลบุรีขอบคุณมากครับ และวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านนะครับที่มาร่วมสนุกทางรายการขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับแน่นอนครับเวทีแห่งการให้โอกาสผ่านเสียงเพลงแห่งนี้ยังคงรอคุณผู้ชมมาสมัครเข้ามาเยอะๆเลยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ มาให้กำลังใจนักสู้ฝันทั้งห้าท่านของเราในค่ำคืนนี้ครับ
อุปสรรคคือหนูป่วยสิลูก
เรื่องเสียงไม่ใช่อุปสรรคค่ะ
นี่
เพราะว่ายังไงหนูก็จะทำให้ดีที่สุด
คือมีนักร้องสามคนค่ะแต่ว่ารางวัลนักร้องยอดเยี่ยมได้คนเดียวค่ะ
ตอนประกาศรางวัลหนูล็อกเพื่อนไว้ในห้องหรือเปล่าคะลูก
พี่บอลค่ะวันนี้หนูก็มาทำตามฝันนะคะ
ก็ดี
ขอสักสองพันกลับบ้านได้ไหมคะ
จะเลือกหรือไม่เลือกครับ